สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับ คลิปนี้นะครับพามึง เจ้าจอนเดียนะครับ อ่าสุนทรสุนีนะครับของเสียเต้ยนะครับ ครับหางานดันดินนะครับผมสายนะพี่น้องนะครับ อัดเต็มๆนะครับ ดันมาแบบชิวๆเลยนะครับ ไปดินแห้งนะครับฝนมาตกนะครับทางบ้านผมนะครับ ปีนี้นะครับฝนยังไม่ตกอีกทีพี่น้องนะครับ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเดือนแล้วนะครับ บ่ได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจากนะครับ บ่มีงานพี่น้องนะครับ ดินมันแห้งนะครับ ไถบ่ให้เขานะครับ พาเบิ่งนะครับเพิ่นอัดดินเต็มๆนะครับ ลากดินดันดินยาวๆกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ ฟังเสียง เครื่องรถเลยนะครับ อัดเต็มๆนะครับ ใบดันเจ็ดฟุตนะครับ ดันมานิ่มๆเบาๆนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ ออกรถรุ่นนี้บ่ผิดหวังนะพี่น้องนะครับ ในทั้งงานให้งานหน้านะครับ ผมสาลากา ไล่ดินนะครับ ที่แรกนี่มันเป็นสองไฮพี่น้องนะครับ คือไฮเนี่ยมันไฮน้อยๆเนี่ยมันโน่นนะครับ เป็นเป็นไฮเดียวนะครับนี่นะครับ ดันไฮน้อยมันถมสานะครับ เอา กันแท้นี่มีต่อยุค่านะครับต่อยุค่าลง ไว้ข้างล่างก่อนเลยนะครับ ไว้ พื้นสานะครับ อากาศดีนะพี่น้องวันนี้นะเป็นสีครึมๆยังไงนะครับ เหตุงานบ่เมื่อยบ่ฮ้อนนะครับ ถ่ายคลิปย่ำไหนก็แห้งย่ำนั้นนะครับ สำหรับเจ้าจอนเดียหาสุนหาสุนีนะครับ รุ่นนี้เป็น รถ ลอยไงนะครับ ข้างหน้านี่เป็น ขอบยี่สิบสี่นะครับ เก้าจุดห้า นะครับ ขอบยี่สิบสี่นะครับ ส่วนข้างหลังนี่เป็น อ่าขอบยี่สิบแปดนะครับ ยางเบอร์สิบหกนะครับจุดเก้านะครับ เดี๋ยวซุ่มพี่น้องในเบื้องนะครับ ไก่นะครับ ยางน้ำโอยพี่น้อง นะครับ โอ้ยย้อนเสียงอย่างน้อยนะครับ ใบดนาเป็นของนาซานะครับ โอ้ ม้วนดีๆนะครับใบดันตัวนี้นะครับ โอ้ย อัดเต็มๆนะครับ เดินเบาเดินนิ่มๆนะครับ ผานเจ็ดนะครับ เจ็ดผานหกเป็นผานเจ็ดพี่น้องนะครับ ช่วงสิบเอ็ดนะครับ ของไข่ยังหลีนะครับ มาแปลงเป็นผานเจ็ดนะครับ เป็นครึมๆสองสามมือมานี่นะครับแต่ว่าบ่ตกเทื่อนะครับ ถ้าฝนตกมานี่ก็คือจีพอมีงานเยอะพี่น้องนะครับ ช่วงที่มีเงียบหายไปช่วงหันนะก็งานบ่มีเลยนะครับ เฮ็ดสวนเจ้าของพี่น้องนะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ เป็นรถรอบต่ำนะครับ เดี๋ยวไทยพี่น้องในเบื้องอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ระบบเกียร์นี่ ระบบเกียร์นี่เพิ่น ทดหลายนะครับดีนะครับระบบเกียร์เพิ่นนะครับแต่ว่ามันก็ จะบ่คล่อง ครับไม่ไม่จะบ่คล่องปานเกียร์ shuttle นะครับคือนิ้วเฮานะครับ แต่ว่าครับไปโดนๆนี่ก็อาจจะคล่องนะครับ เกียร์เพิ่นดีนะผมว่านะครับมันมีหลายเกียร์นะครับ ก็ยังเกียร์พวกนิวแลนด์นะครับ ที่ว่ามีจอห์นเดียร์คันนี้มีนะครับ ก็ยังที่เกียร์ อ่า เร็วก็ให้หนึ่ง จะบ่ถึงให้สองนะครับอยู่ระหว่างกลางของให้สองของนิวแลนด์นี่ ก็มีนะครับพอดีนะครับจังซี่นี่นิวแลนด์ก็บ่มีนะครับเป็นข้อดีของเพิ่นนะครับ ฟังเสียงนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเบิ่งเพิ่นอุ้มดินมานะครับ ไปได้สบายนะครับ อ่ะคลิปนี้นะผมไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ พอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะครับ